การปฐมนิเทศนักศึกษาหลักสูตรการจัดการศึกษาตลอดชีวิตแบบรายวิชา ระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่น เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา ณ ห้องประชุม 1 ห้องประชุม 2 ชั้น 6 คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์ ดร.ไมตรี อินประสิทธิ์ รองอธิการบดีฝ่ายการศึกษาและบริหารวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศนักศึกษาการจัดการศึกษาตลอดชีวิตแบบรายวิชา หลักสูตรปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี รองศาสตราจารย์ ดร.เพ็ญศรีเจริญวานิช คณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีกล่าวว่า ตามที่คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ได้มีการจัดทำโครงการเรียนรู้ล่วงหน้า และการเตรียมความพร้อมสู่โลกธุรกิจกับขอนแก่น Business School สถาบันการศึกษาชั้นนำและเป็นเลิศด้านบริหารธุรกิจและการบัญชี ที่ได้มาตรฐานสากล หลักสูตรนี้ได้ถูกริเริ่มขึ้น เพื่อเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่มีศักยภาพสูงทางด้านวิชาการ ได้เตรียมความพร้อมการเรียนรู้ในระดับอุดมศึกษา โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลงทะเบียนเลือกเรียนในรายวิชาต่างๆ ของหลักสูตรในระดับปริญญาตรีของคณะได้ล่วงหน้า ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาได้ค้นหาตัวเองว่ามีความชอบและความถนัดด้านใด รวมทั้งสามารถลดระยะเวลาการเรียนในมหาวิทยาลัย เก็บสะสมหน่วยกิตได้ ได้รับประกาศนียบัตรในการผ่านเข้าร่วมการเรียนของแต่ละวิชา บัดนี้การดำเนินงานดังกล่าวได้มีความสำเร็จเกิดขึ้น โดยได้รับสมัครและคัดเลือกนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและเทียบเท่า โดยมีผู้รายงานตัวลงทะเบียนทั้งสิ้นจำนวน 39 คน โดยแบ่งเป็นผู้เรียนในหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต วิชาเอกการตลาดจำนวน 18 คน และหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตวิชาเอกการจัดการผู้ประกอบการพาณิชย์และนวัตกรรมจำนวน 21 คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 4 คน มัธยมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 21 คน และมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 8 คน ซึ่งมาจากโรงเรียนมัธยมศึกษาในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นส่วนใหญ่ ด้วยการจัดหลักสูตรนี้ถือเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยขอนแก่น และหลักสูตรได้มุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติจริงในสถานประกอบการอีกด้วย ต่อจากนั้น รองศาสตราจารย์ ดร.ไมตรี อินประสิทธิ์ รองอธิการบดีฝ่ายการศึกษาและบริหารวิชาการ ได้เปิดการปฐมนิเทศนักศึกษาการจัดการศึกษาตลอดชีวิต กล่าวให้โอวาทแก่นักศึกษาและกล่าวถึงนโยบายการจัดการศึกษาตลอดชีวิตของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ตามลำดับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพร พิพัฒน์นะคะ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นวารินแดงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันได้เข้ามาในการประถมนิเทศนะคะ ดิฉันได้รู้เกี่ยวกับ การเรียนตลอดหลักสูตรนะคะ lifelong learning นะคะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันก็ได้รู้และเข้าใจว่าการสะสมหน่วยกิตนี้จะมีประโยชน์ในการเรียนมหาลัยทั้งการเทียบโอและได้เป็นความรู้ในการเรียนจริงๆค่ะ อยากฝากทุกคนนะคะว่าการเรียนเทียบโอนหน่วยกิตหรือการเรียนล่วงหน้านะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากอยากให้ทุกคนได้ลองเรียนที่นี่ด้วยค่ะ
โอเค